ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้เรามาตามแนวทางน้องต้นหอมนะครับอยู่เฉยๆก็อยากจะบอกเลขอีกแล้วนะฮะครับผมงวดก่อนเข้าเลขชอบของน้องนะครับผม243นะฮะ เลขความฝันไม่เข้านะครับเข้าเลขชอบนะครับผมครับวันนี้น้องบอกว่าน้องฝันแล้วบอกว่ามีผีแขนขาดมาขี่หลังจะขี่หลังนะฮะครับเอาแนวทางของน้องจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะคุยกับน้องนะฮะว่าแนวทางของน้องเป็นแบบไหนมารับชมรับฟังกันครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ มื้อนี้พา FC มาฟังความฝันน้องต้นหอม
งวดเมื่อกี้ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับสำหรับ
เข้าเลขมากคันแล้ว
เข้าเลขชอบนะครับเนาะ
ชอบ243บอกกันว่า
อ่า ถือว่าเข้าอยู่นะสำหรับน้องต้นหอมนะครับผม
เข้า 24เอาเป็นจังไดอัน ฝันไว้จังไดมื้อนี้ มื้อก่อนบอก
หรือว่าผีแขนขาดนะบะ
ฮะ
ที่ว่าเล่าให้ฟังเมื่อกี้ผีแขนขาดยังไง
เออฝันว่ายังไง
ฝันว่าหนูมีเด็กคนนึงหนูก็เดินจูงมือเข้าไปค่ะ เดินไปเดินมาอยู่ตรงถนนค่ะ
อืม
แล้วทีนี้อยู่ดีแขนเขาก็หายไปข้างนึงค่ะ
อืม
หนูก็เลยให้เขาขี่หลังค่ะ
อืม
อืม
จากนั้นมันขี่ไม่ได้หนูก็เลยให้เดินจูงมือแบบเดิมค่ะ
อืม
ผีแขนขาดขี่หลัง
ผีแขนขาดขี่หลัง
ตีว่าจังไดล่ะเจนุชเอ้ยบาดนี้
ขี่หลังได้ไหมลูก โอ้ยเพิ่งเคยได้ยินเนาะผีแขนขาดนี่มา
ขี่หลังไปไหม ในรอบสอง ฝันว่า
รอบสองฝันว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยค่ะ อยากจะจับผิดหนูตลอดเลย แล้วทีนี้เขาก็มายืมโทรศัพท์หนู
อืม
เขาก็คิดว่าหนูจะไปด่าเขาในโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอกว่ารหัสอะไร หนูก็บอกว่า2599ค่ะ
อ
อืืม
ม
เขาก็เลยกดเข้าไปค่ะ
โอ้ 2599
เป็นรหัส เป็นรหัสโทรศัพท์
ครับ2599
2599
อืม
ค่ะ แล้วก็ฝันอะไรต่อนะ รอบที่สามเมื่อคืนเหรอ เมื่อคืน
ฝันต่อจาก ผีแขนขาดค่ะตอนนั้น หนูก็เดินไปเดินมาเขาก็หายไปเลยค่ะ
อืม
อ
หนูก็เลยืเดินคนเดียวค่ะ
ม
อืม
ทีนี้ก็เดินมาเจอแม่ค่ะ
อืม
เห็นแม่นั่งอยู่ตรงข้างหน้าพระพุทธรูปเยอะๆค่ะ นั่งทำพิธีอะไรบางอย่างนี่ค่ะ
อืม อืม
หนูก็แม่ก็ไม่ได้ยินหนูเรียกคนอื่นเขาก็ไม่เห็นหนูค่ะ
อืม
แม่ทำอะไร
แม่นั่งค่ะ
นั่งทำอะไรนั่งไหว้พระ
นั่งเฉยๆค่ะ นั่งดูพิธีการอะไรเนี่ยค่ะเขากำลังทำพิธีค่ะ
โอ้เป็น นั่งดูเขาทำพิธี แล้วแม่ไม่เห็นต้นหอม
ไม่เห็นค่ะ
อ้าวแล้วต้นหอมทำไง
แล้วทีนี้หนูก็เรียกแม่มันก็ไม่มีใครเห็นหนูก็เลยไป ดูมีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ตรงนั้น เป็นคล้ายๆแม่หมอเนี่ยแหละค่ะ หนูก็เลยบอกหนูก็ไปยืนข้างหน้าเขาว่าเห็นหนูไหมเขาก็พูดอะไรบางอย่างเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็เดินไปทีแรกเขาเหมือนจะเห็นแต่สุดท้ายเขาก็ไม่เห็นค่ะ
อืม อืม
อืมไม่มีใครเห็นต้นหอม ต้นหอมได้กี่ขวบ โอปอ
ต้นหอมได้12เนาะ
12 ขวบ
12 ขวบ12ย่าง13
ก็คือฝันเนี่ยไม่มีใครเห็นต้นหอมเลย
ค่ะ
ไม่มีใครเห็นสักคน อายุ12ขวบเลยเนาะ
12ย่าง13ครับ
12ย่าง13
ครับผม
จะเข้า13บ่ค่ะโอปอ
จะเข้า 13แล้วก็อย่าลืมนะครับไอ
กับผีแขนขาดขี้หลังนี่ไหมเด็กน้อยขี้หลังนี่
อันนั้นยังตัวเลขยังไม่ชัดเท่าไอ้อะไรนะรหัสโทรศัพท์2599เนาะ
โอ้2599
จับเอาเนาะงั้นนะครับ
อืม
คือน้องต้นหอมนี่ฝัน3รอบใช่ไหมลูก งวดก่อนนี่คือเข้าเลขชอบ
เด็กชอบ เด็กฝันบ่ค่ะ
เลขฝันไม่เข้า
เลขฝันนั่นเพิ่นก็บ่ได้เป็นตัวเด้งวดที่แล้วพากันตีเอา
ใช่ลูกแก้วเนาะลูกแก้วเนาะ
บ่มีตัว
ครับแต่ว่างวดนี้เป็นตัวเลยนะ2599นะครับผม แล้ว เลขชอบมีไหมลูกงวดนี้
ชอบตัวไหน
เลข4เลข5แล้วก็เลข9ค่ะ
เลข4เลข5แล้วก็เลข 9 นี่ล่ะ
เลข 4 เลข 5เลข9
มากออกเลขชอบนี่ล่ะนี่
เลข4เลข5เลข9นะครับน้องต้นหอม
459
ครับ
กับ2599ความฝัน ฮะ
459 2599
2599เอามันคล้ายๆกันอยู่ได้รอบนี้เนาะ
ครับ อืม
รอบนี้คล้ายๆกันอยู่เจนุชมักตัวใด
99 99
99
99
แต่ว่าอันต้นหอมมาเนี่ยว่าเจนุชฟังแล้วแกเนาะ
เอา เนี่ยอยู่เฉยๆก็ มาพูดอีกแล้วอย่างเงี้ยแบบเดิมเลยครับ
แล้วผีปอบฝันเห็นอีกไหม
ไม่ค่ะ
ฝันเห็นแต่ผีแขนขาด
เป็นผีแขนขาดขี่หลังอายุก็12ปี
ครับน้องต้นหอมอายุ12ย่าง13นะครับผม แล้วก็ผีนี่เป็นเด็ก รุ่นน้องต้นหอมเหรอครับหรือว่ายังไงลูก
เป็นเด็กค่ะ
โอ้แต่ว่าไม่มีแขน
ผู้หญิงผู้ชาย
แขนขาดข้างหนึ่งหรือว่าสองข้าง
ข้างหนึ่งค่ะข้างหนึ่งก็จับมือหนูอยู่ค่ะ
โอ
หนูก็พาน้องเดิน้ข้ามถนนค่ะ
ผีแขนขาดเนี่ยนะ
ข้างๆถนนก็มีแต่ต้นไม้ค่ะตอนนั้นก็เช้าๆอยู่ค่ะ
อืม
ผีจูงข้ามถนน
ครับโอ้ อื
ผีแขนขาดจูงมือต้นหอมข้ามถนน
ม ต้นหอมจูงผีหรือผีจูงต้นหอม
เอา
ต้นหอมจูงค่ะ
จูงผี
โอ้ไปจูงผีแขนขาด
จูงผีข้ามถนน
เงินหลายว่าแม่นเขาจูงเจ้าของ
อ๋อ อันนี้ก็คือความไร้เดียงสาของเด็กนะครับเนาะ
แต่ว่า
ครับผม
อัน
แกเห็นยังไงแกก็มาเล่าให้ฟัง
ถ้าเสียอายุน้องอะผีได้ขี่หลังไหม
ผีได้ขี่หลังไหมลูก
ที่แรกหนูเห็นผีแขนขาดไปข้างนึงหนูก็เลยให้น้องขี่หลังค่ะ
โอ้ให้ขี่หลัง
แล้วขี่ได้ไหม
ขี่ไม่ได้ค่ะหนูก็เลยให้เขาเดินแบบเดิมค่ะ
มันก็ได้จูงมือเขา
อ๋อ อื
จูงมือข้ามถนนไปเลยเอา
ม
คิดว่าอายุหวัง
เออ
ต้นหอม
ความไร้เดียงสาของเด็กนะครับเนาะ
อายุ 12ก็อย่าลืมนะคะ 12ย่าง13
ครับ อ่า
เบามากก็ได้อันว่าที่ไปดึงลอตเตอรี่นี่แหละ12 13ไปฮอดร้านลอตเตอรี่ลืมไหม
ครับ
มื้อนี้น้องต้นหอมสิหยิบลอตเตอรี่ให้แต่ว่าเบิกทรัพย์บ่เอา
อ่า
ไอ้ท้าย99
อืม
อะไรนะ599บ่ จำได้ไหม ที่อยู่ตลาดอ่ะ
มันมีเลข2กับเลข5แล้วก็เลข99
โอ
เออแล้วสิดึงท้าย
้
อืมเขาทำไมไม่เอาอ่ะ
99ให้ เอาจักแล้วมันบ่งามเนาะ
โอ้
<laughs> บ่เอาแม่อันสิดึงให้แม่ โอ้มาดึงเลขบ่งามแท้แล้วว่าเลยบ่
สอง 2599
ก็บ่ปล่อยให้โลด
เอ้า มันก็ตรงกับอันนั้นเลยนะครับ
ก็แกเพิ่งพูดให้ฟังเนี่ย
เออ เอามันตรงกับที่ต้นหอมบอกเลย2599
ก็ตรงกันแต่ว่าหัน
รหัสโทรศัพท์
น้องเพิ่งบอกแต่ว่าอันแม่พาไปดึงลอตเตอรี่บางแรงนี่ไหม
เอ้า โอ
แกก็ดึงไอ้ท้าย99แล้วเนาะ599เนาะมี2 มี 599
้ โอ้ไม่ใช่น้องจะดึงรางวัลที่หนึ่งให้ไม่เอา
โอ้ยมี2-3ใบผมเลขชุด
มาโอ้ยเสียดายครับ
ก็แกไม่ได้เล่าความฝันให้ฟังไม่งั้นก็จะเอาแล้วอันอยู่ดีๆก็ดึงให้เนาะก็ไม่เอาแล้วเนาะมันไม่สวย99
อื ม โอ้ยถ้า โอ้ยถ้าพ่อไปนี่รับรองได้เลยได้การ
ใช่
นะฮะ
เดี๋ยวไปดึงให้ใหม่ยังดูนี่
ครับโอ้ยไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง18 ล้านวะนะ
อยู่ตลาดนะตลาด
เออไม่ใช่ไม่ใช่เขาเอาไปแล้วเหรอ
ข้างบ้านนะ เอา
ครับ 2599นะครับผม2599นะสำหรับตัวเลขนะครับผม
สิ น้องก็ไม่ได้บอกทางเบิกทรัพย์เนาะคันแม่น้องบอกว่าน้องฝันแต่เมื่อวานนี่กะ
ครับ
สิเอาให้อยู่เพิ่งก็บอกเมื่อกี้นี่แม่กำลังสินอน
อืม นึก นึกยังไงถึงมาเล่าให้ฟัง
เพิ่งนึกได้ลูกถึงพูด
หนูจะพูดตั้งแต่เมื่อเช้าเลยแต่พ่อหนูไม่ยอมฟังค่ะ
โอ้
อ่ะเอ้า
พอบ่ฟัง
อุ้ย
โทษเจ้าระบาดนี่แม่ก็เลยไม่ได้จ้อยลอตเตอรี่99
อืม อ่า
เดี๋ยวเราไปดูใหม่ร้านเดิมเนาะ อันร้านนั้นน่ะที่ลงตลาดนั่นแหละ
เลข อ่า ครับ
มันมีอยู่ปึกหนึ่งอ่ะ
เลขชอบก็คือ459ใช่ไหมลูก459นะครับ
99 ค่ะ
ส่วนเลขโทรศัพท์ก็คือ 2599 อายุน้องก็
12
12 ย่าง 13 ปีนะครับผม ครับตัวเน้นงวดที่แล้วก็คือออกตรงเลขชอบนะครับผม
เลขชอบ
นะครับเลขชอบงวดนี้เลขชอบน้องก็คือ 459 นะครับผม ครับถึงว่าทำไมน้องอยากหยิบลอตเตอรี่ 2259 ให้เบิกทรัพย์แต่เบิกทรัพย์ไม่เอา ถ้าเป็นโอปอเรียบร้อยจัดเต็มแม็กเลยลอตเตอรี่นะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องต้นหอมนะจ๊ะลูกขอบคุณมากลูกขอบคุณครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องต้นหอมนะครับเนาะครับ เลขโทรศัพท์นะครับเลขโทรศัพท์ที่น้องต้นหอมรหัสผ่านในความฝันนะครับผมเป็น2599นะครับ ส่วน459นี่ก็คือเป็นเลขชอบของน้องนะครับเนาะอายุน้องก็คือ12ปีย่าง13ปีนะครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับช่องโอปอพารวยนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับ2599กับ4591213นะครับแนวทางของน้องต้นหอมนะครับผม ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ